ชาวเวียดนามสุดประทับใจวัฒนธรรมการต่อคิวแบบไทย ถึงกับโพสต์ไว้ให้เพื่อนร่วมชาติดูเป็นตัวอย่าง ผู้ที่ไม่เร่งรีบควรยืนชิดขวา เปิดทางซ้ายให้แก่ผู้ที่เร่งรีบ ตามวัฒนธรรมการเดินชิดซ้ายแบบไทย ทุกคนที่เดินทางมาประเทศไทย ควรจำสิ่งนี้ไว้ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรและชาวเวียดนามอื่นๆจะมีความคิดเห็นอย่างไร ต่อคลิปวิดีโอดังกล่าว
สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BangkokTube Akira ครั้งนะครับ วันนี้แอดมินก็มีเรื่องราวและความคิดเห็นใจฟูจากชาวต่างชาติมาฝากกันอีกเช่นเคยนะครับ เป็นเพื่อนบ้านชาวเวียดนามนะครับ ผู้ซึ่งอาศัยอยู่ในประเทศไทย ที่มี account อยู่ในแอปดำที่มีชื่อว่าเบา in Thailand นะครับ ซึ่งคุณเบานี้นะครับ ก็ story ของเขาเนี่ยก็คือเป็นเรื่องราวที่อยู่ในเมืองไทยทั้งหมดเลยนะครับ โดยเมื่อ หก วันที่แล้วนะครับ เขาก็ได้โพสต์ถึงคลิปความประทับใจของเขาที่มีต่อวัฒนธรรมการเข้าคิว การต่อแถวของคนไทยนะครับ โดยเหตุการณ์ก็เกิดขึ้นที่บันไดเลื่อนนะครับ ทางเชื่อม เอ็ม อาร์ ที เพชรบุรีนะครับ ไปยังตึกสิงห์คอมเพล็กซ์นะครับ ก็เป็นภาพน้องๆ นักเรียนมสว และก็สาธิตมสว นะครับ เดินขึ้นบันไดเลื่อนอย่างเป็นระเบียบนะครับ เรียงแถวชิดขวาและก็เว้นช่องด้านซ้ายไว้ให้สำหรับผู้ที่เร่งรีบเดินขึ้นก่อนนะครับ เขาก็ได้อธิบายความประทับใจต่อคลิปนี้ของเขาไว้นะครับ บอกว่าเมื่ออยู่บนบันไดเลื่อนผู้ที่ไม่รีบร้อน ควรยืนชิดขวาและเปิดทางให้กับผู้ที่รีบร้อนเดินด้านซ้าย นี่คือวัฒนธรรมการเดินชิดซ้ายของประเทศไทย ทุกคนที่เดินทางมาประเทศไทยควรจดจำสิ่งนี้ไว้นะครับ จากคลิปสั้นๆของเขานะครับ ก็เป็นไวรัลมีผู้เข้าชมทั้งไทยและเวียดนามนะครับ มากกว่า สองแสนเจ็ดหมื่น ครั้ง แล้วก็มีเพื่อนๆชาวเวียดนามมาคอมเมนต์ไว้บ้างแล้ว แต่ว่ายังไม่เยอะมากนะครับ ก่อนจะไปรับฟังคอมเมนต์ชาวเวียดนาม เพื่อนๆสามารถสนับสนุนคอนเทนต์เชิงบวกต่อประเทศไทยแบบนี้โดยเข้าไปช้อปปิ้งที่ Akira Store นะครับ จิ้มเข้าไปที่ product หนึ่งอย่างใต้คลิปจากนั้นจะลิงก์ไปที่ Shopee เพื่อไม่ให้เป็นการรบกวนเพื่อนๆสามารถช้อปปิ้งสินค้าที่ใช้อยู่แล้วในชีวิตประจำวันได้เลย แต่หากอยากดูแลสุขภาพแบบแอดมินก็ต้อง Mivolis วิตามินเม็ดฟูคุณภาพสูงนำเข้าจากเยอรมนีดีต่อสุขภาพนะครับ สามหลอดไม่ถึง สองร้อย บาท รับทานได้ถึง สอง เดือน คุ้มยิ่งกว่าแฟลตปลาทองสำหรับการลงทุนในสุขภาพ ขอบคุณครับ
ชาวเวียดนามท่านแรกได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า ถูกต้องเลย ฉันเคยเจอมาเช่นกัน พวกเขาต่อแถวกันอย่างมีมารยาทมาก แม้แต่ตอนข้ามถนน แม้แต่แท็กซี่ก็หยุดรอให้ฉันข้ามถนนห่างไปหนึ่งเมตร ไม่ต้องเบียดเบียน ถึงแม้ว่ารถจะติด แต่พวกเขาก็เป็นระเบียบเรียบร้อยมาก แถม บี ที เอส ก็ไม่เคยเสียงดังเลย พวกเราน่าจะได้เรียนรู้วัฒนธรรมแบบนี้จากพวกเขาอีกเยอะ ท่านต่อมาบอกว่า เดือนสิงหาคมปีที่แล้วฉันไปเมืองไทยเป็นครั้งแรก ต้องยอมรับว่าพนักงานที่นั่นมารยาทดีมาก แม้แต่ผู้สูงอายุชายหญิงที่ขายของตามท้องถนนหรือในร้านค้า ก็ยังจับมือกันและโค้งคำนับขอบคุณ อีกอย่างที่ทำให้ฉันประหลาดใจคือ ร้านเครื่องสำอางเกือบทุกร้านที่ฉันเข้าไป พนักงานเป็นผู้หญิงอายุราว สี่สิบถึงห้าสิบ ปี พวกเขายังคงทำงานเป็นพนักงานขายเครื่องสำอาง ต้องบอกเลยว่าพวกเขามีมารยาทที่ดีมาก พวกเขาเปิดโอกาสให้กับพนักงานในทุกวัยสร้างโอกาสงานให้ด้วย แม้แต่หนุ่มๆที่มีรอยสักที่นั่นยังน่ารักและอัธยาศัยดีมาก ต่างจากรูปร่างหน้าตาของพวกเขาเลย เอ๊ะ อันนี้ไงครับ นี่นี่ชมหรือด่านะครับ บอกว่า <laughs> น่ารักแตกต่างจากรูปร่างหน้าตา ท่านต่อมาบอกว่า โอ้ ดูเหมือนญี่ปุ่นเลย ท่านต่อมานะครับบอกว่าผมไปเมืองไทยทุกปีเพื่อเล่นฟุตบอล ผมเห็นว่าโครงสร้างพื้นฐานของประเทศพวกเขากำลังพัฒนาขึ้นทุกปี และโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้คนที่นั่นมีน้ำใจสุภาพและมีอารยธรรมมากกว่า ผมได้เรียนรู้ว่าคนไทยชอบวัฒนธรรมญี่ปุ่นมาก พวกเขาจึงได้เรียนรู้จากน้ำใจของคนญี่ปุ่น ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีมาก ผมชื่นชมการพัฒนาของพวกเขาตลอดระยะเวลา สิบ ปีที่ผ่านมาในเมืองไทย ผมไม่เคยเห็นใครด่ากันเพราะอุบัติเหตุทางรถยนต์ หรืออดทนรอกันมาก่อนเลย ท่านต่อมานะครับ บอกว่านั่นก็เป็นส่วนหนึ่งของสิ่งที่หล่อหลอมประเทศไทยในปัจจุบัน แต่จากการสังเกตการของฉันพบว่าส่วนใหญ่แล้ว มาจากการที่ผู้คนจำนวนมากนับถือศาสนาพุทธ พวกเขาเข้าใจเหตุและผลของชีวิต และทุกสิ่งที่ทำล้วนสอดคล้องกัน เด็กๆได้รับการสอนหลักคำสอนของศาสนาพุทธมาตั้งแต่เกิด ดังนั้นพวกเขาจึงมีความรู้ความเข้าใจในสิ่งต่างๆมากมายเกี่ยวกับการใช้ชีวิต ท่านต่อมาบอกว่าเมื่อพูดถึงเด็กไทย พวกเขาเชื่อฟังมากจริงๆ วัฒนธรรมการพนมมือขอบคุณมีเห็นตั้งแต่เด็กไปจนถึงผู้ใหญ่ในประเทศไทย มันเป็นสิ่งที่สวยงามมาก ท่านต่อมาก็เข้ามาถามเจ้าของโพสต์นะครับ บอกว่าโอ้ คุณเพิ่งเคยรู้และเข้าใจเรื่องนี้หรือ จากนั้นเจ้าของโพสต์ก็มาตอบนะครับ บอกว่าผมรู้และเข้าใจมานานแล้ว จากนั้นคนที่เม้นก็มาต่อนะครับ บอกว่างั้นก็ไม่มีอะไรต้องโอ้อวดแล้ว มันเป็นเรื่องปกติ จากนั้นเจ้าของโพสต์ก็มาตอบบอกว่าผมไม่ได้โอ้อวดอะไร แค่แนะนำให้ทุกคนรู้ว่าที่นี่มีความสุภาพมาก เลยต้องเรียนรู้ ท่านต่อมาบอกว่าอีกอย่างที่ผมชอบคือรถจะหลีกทางให้กับคนเดินถนน ส่วนใหญ่เวลาพวกเขาเห็นผมเดินผ่าน พวกเขาจะรีบหยุดรถ ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์หรือมอไซค์ทุกคันเลย เป็นสิ่งที่ต้องยอมรับเลย ท่านต่อมาบอกว่า ฉันหวังว่าเวียดนามจะได้เรียนรู้วิถีทางอารยะนี้ด้วย ฉันชอบมันมาก ท่านต่อมาบอกว่าแม้แต่จะนั่งมอเตอร์ไซค์รับจ้างก็ต้องต่อคิว จะขึ้นรถเมล์ก็ต้องต่อคิว ฟินสุดๆ ท่านต่อมาบอกว่าประเทศที่เจริญแล้ว วัฒนธรรมจึงเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเสมอ
ครับและนั่นก็เป็นเรื่องราวและความคิดเห็นจากเพื่อนๆชาวเวียดนามต่อวัฒนธรรมการเข้าคิว การเข้าแถวของประเทศไทยนะครับ เพื่อนๆฟังแล้วมีความคิดเห็นว่าอย่างไร อย่าลืมเปิดคอมเมนต์ใต้คลิป แลกเปลี่ยนพูดคุยสนทนาในเชิงสร้างสรรค์กันได้นะครับ และถ้าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์ที่แอดมินนำมาเสนอในวันนี้ อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ หรือ Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินทำคลิปต่อไป และเพื่อที่เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดข่าวสาร และคอนเทนต์ที่ดีต่อไปในอนาคตจากช่อง BangkokTube Akira ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ ที่ติดตามรับชมรับฟังสวัสดีครับ ครับสำหรับเพื่อนๆที่ยังอยู่ต่อขอต้อนรับเข้าสู่ช่วง Akira Stone ครับ ช่วงที่เราจะต้องมาขอบคุณร่างกายของเราโดยการนำสิ่งดีๆเข้าสู่ร่างกายหลังจากการทำงานหนักทั้งวันนะครับแอดมินก็มีตัวช่วยเป็นประจำคือวิตามิน Mivolis วิตามินเม็ดฟูคุณภาพสูงนำเข้าจากเยอรมันนะครับ ก็หลายวันที่ผ่านมาแอดมินก็ ใช้เป็นตัว บี สิบสอง นะครับบำรุงสมองและประสาทนะครับเนื่องจากต้องจำเยอะ แล้วก็มีตัววิตามินซีนะครับช่วยเรื่องผิวพรรณและส่งเสริมการทำงานของอวัยวะและเซลล์ต่างๆในร่างกายนะครับ วันนี้อยากจะเสริมธาตุเหล็กนะครับ ซึ่งธาตุเหล็กเป็นการ featuring กับวิตามินซีและธาตุเหล็กก็คือช่วยป้องกันการอ่อนแรงของร่างกายนะครับ แล้วก็ป้องกันภาวะโลหิตจาง และยังช่วยเรื่องให้ผิวพรรณเปล่งปลั่งด้วยครับ วันนี้ก็เลยจะเสริมธาตุเหล็กให้กับร่างกายของเราหน่อยนะครับ หนึ่งหลอดนะครับ บรรจุ ยี่สิบ แท็บเล็ตนะครับ ราคาอยู่ที่แค่ ห้าสิบ บาทนะครับ ถ้าเพื่อนๆสั่ง สาม หลอดตกอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ ก็จะได้ หกสิบ แท็บเล็ต ก็จะรับทานได้ สอง เดือนนะครับ ถือว่าคุ้มค่าต่อร่างกายของเรานะครับ เพราะว่าร่างกายของเราเนี่ย ยิ่งถ้าอายุไม่น้อยแล้วเซลล์และอวัยวะส่วนต่างๆของร่างกายมันจะทำงานได้ไม่ปกตินะครับ แล้วถ้าเพื่อนๆเนี่ยรับประทานผักผลไม้หรืออาหารที่มีวิตามินเนี่ยไม่ถึงไม่เพียงพอต่อการต้องการของร่างกายในแต่ละวันร่างกายของเราก็จะอ่อนแรงก็ไม่เป็นผลดีต่อสุขภาพนะครับ ดังนั้นเราจึงมีความจำเป็นที่จะต้องเสริมวิตามินให้กับร่างกายเป็นประจำทุกวันนะครับ ร่างกายของเราก็ไม่ต้องการแค่ธาตุเหล็ก บี สิบสอง หรือว่าวิตามิน ซี อย่างเดียวในแต่ละวันนะครับ ร่างกายต้องการตั้งแต่ เอ ทู Zinc ตั้งแต่วิตามิน A ถึงวิตามิน Z นะครับ ซึ่งวันนี้แอดมินก็ทานควบคู่ไปกับ Centrum เอ ทู Zinc นะครับ เป็นวิตามินและแร่ธาตุรวมเป็น product ของประเทศไทยนะครับ ก็จะทานควบคู่กันไปกับ product ของเยอรมันนะครับ อันนี้สำหรับบุคคลที่อายุต่ำกว่า ห้าสิบ นะครับ แต่ถ้าอายุ ห้าสิบ ขึ้นไปก็ต้องทานเป็นตัว Centrum Silver ห้าสิบ Plus นะครับ เพราะว่าปริมาณวิตามินและแร่ธาตุแต่ละวัยเนี่ยก็ต้องการไม่เท่ากันนะครับ มันจึงมีสูตร ห้าสิบ Plus สำหรับ ปริมาณแร่ธาตุและวิตามินที่เหมาะสมสำหรับในช่วงวัยนะครับ นี่แหละครับเคล็ดลับการดูแลสุขภาพของแอดมินนะครับหลังจากการทำงานหนักมาทั้งวันนะครับต้องขอบคุณร่างกายและตอบแทนนะครับวิตามินเม็ดฟูจากเยอรมันสีสวยนะครับรับประทานง่ายก็พร้อมแล้วนะครับ ดื่มง่ายรสชาติอร่อยนะครับไม่เปรี้ยวไปไม่หวานไปนะครับ ทานแล้วก็คือดี รู้เลยว่าดีนะครับอย่างแรกที่ได้เลยก็คือความสดชื่นนะครับ ก็จะมารับประทานร่วมกันกับ เอ ทู Zinc นี่นะครับ หนึ่งกระปุก มีสามสิบเม็ดราคาอยู่ที่สองร้อยสี่สิบเก้าบาทเท่านั้นนะครับ สามารถกดถุงช้อปปิ้งได้เลยนะครับตรงนี้นะครับ ทานหมดแล้วก็รู้สึกดีขึ้นมาเลยครับก็ร่างกายก็ได้รับสารอาหารได้รับวิตามินนะครับ เป็นการตอบแทนร่างกายของเรานะครับร่างกายของเราจะได้สุขภาพดีมีความสุขอยู่กับเราไปนานๆนะครับสำหรับเพื่อนๆที่รับชมมาถึงช่วง Akira Store ขอบคุณมากครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ